Hi, it's me again, I'm back. Hey, let's talk ASAP. Do you have the time?
เชื่อผมเถอะครับว่า
Let's talk.
สยามแอฟโรคือทางรอดของพวกเรา มีคนถามว่าอาจารย์ไม่กลัวเหรอ แล้วคุณให้ผมกลัวอะไร ณ ตอนนี้บริษัทนี้ดีที่สุด มั่นคงที่สุด ปลอดภัยที่สุด มืออาชีพที่สุด มาร่วมมือกับผมสิครับ มาช่วยกันสิครับ ผม ท่านประธาน ท่านรอง ทีม support ทุกคน สมาชิกทุกคน
ASAP,
พร้อมที่จะช่วยเหลือให้พวกเราไป
baby.
สู่ความสำเร็จ
Hurry up, don't be lazy.
สยามแอฟโรบริษัทพร้อม
ASAP,
หน้าบ้านพร้อม
baby.
หลังบ้าน พร้อม
Hurry up, don't say maybe.
แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
Just for a minute. Just for a minute. ASAP, baby. Hurry up, don't say maybe. ASAP, baby. Hurry up, don't say maybe. Hi, it's me again, I'm back. Hey, let's talk ASAP. Do you have the time? Let's talk ASAP, baby. Hurry up, don't be lazy. ASAP, baby.